chào chừng đây đi muốn cớ có quá bán nhỉ? mua con chào Ah, pero

กี่้นใลายายกงก่ริบา้เถอะัล้างเสนี่มาเด้อกาจะกอ,องนะเปนอก,กองหน่อยมาล,ละ,าะอืมกินกัก๋กวยเตี๋ยวสูตรจิ้มนึงมาเดี๋ยวทจงกินประมาณนี้ออืม ก็อยหาชืดอนะแพงเมื่อเราเข้าไปจริงกันนะป้าอส่อยครับทแตพิเศษหรือแพงี่นี่รสชาติโอเคอร่อยมันกินได้เออกบัานเราหน่อยนะ

แบบเวยทำได้ mm ีมาก่น hmm. uh huh.